สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนที่สนใจใฝ่รู้การเรียน รู้ชีววิทยานะครับ วันนี้ครูตังจะมานำเสนอในเรื่องการหายใจ EP 2 นะครับสำหรับ EP 2 นั้น ครูตังก็จะเอามานำเสนอในเรื่องโครงสร้างระบบหายใจที่ใช้แลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ ดังนั้น ดูสิมันมีอะไรน่าสนใจ เอาละอันดับแรกลำดับแรกเลยก็คือลักษณะนะครับลักษณะของโครงสร้างแลกเปลี่ยนแก๊สมันควรจะมีอะไรบ้างอ่ะนักเรียนลองคิดตามดูสิ ลองเดาดูสิหนึ่ง หนึ่ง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 ต้องมียังไงถึงจะเหมาะสมนะครับหนึ่ง ผนังบางนะครับต้องมีผนังบาง ผนังบางแน่นอน ก็คือผนังบางก็ย่อมทำให้การแพร่ของแก๊สนั้นง่ายถ้าผนังหนามันก็คงจะ กว่าจะมุดผ่านกว่าจะแพร่ผ่านก็คงยากนะครับ มีพื้นที่ผิวมากนะครับนี่สำคัญเลย ถ้ามีพื้นที่ผิวมาก การแลกเปลี่ยนแก๊สก็จะเป็น ไปได้ด้วยดีนะครับก็จะเร็วขึ้นหรือที่เขาใช้ เป็นคำศัพท์ เป็นคำ เปรียบเทียบว่าอัตราการแพร่นะครับถ้าพื้นที่ผิวมากอัตราการแพร่ก็จะมากขึ้นนะครับมากขึ้นก็คือแพร่ได้เร็วขึ้นมีปริมาณมากขึ้นนะครับต่อไปก็ชุ่มชื้นความชุ่มชื้นสำคัญยังไงก็จะสำคัญต่อการคงสภาพของเยื่อหุ้ม เซลล์นะครับเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็แก๊สออกซิเจน ถ้า ละลายน้ำก็จะทำให้แพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ดีขึ้นนะครับต่อไปอะไรเอ่ย มีโครงสร้างช่วยในการลำเลียงนะครับอันนี้สำหรับ พวกสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะครับเขาก็จะต้อง มี โครงสร้างอะไรที่ช่วยในการลำเลียงเขาบ้างนะครับมันถึงจะไปสู่เซลล์เป้าหมายได้สมบูรณ์หมดหรือยังเอ่ย ยังเหลือไหม ลองซื้อ ยังเหลืออีกหนึ่งอันก็คือมีโครงสร้างช่วยป้องกันอันตรายและการกระทบกระแทกนะครับเพราะอะไรล่ะก็เห็นไหม อย่างลักษณะอย่างข้อหนึ่งเห็นไหมมีผนังบางบางก็ต้องมีความบอบบางมีความแตกหักได้ง่ายฉะนั้นเขาก็จะต้องมี สิ่งที่จะป้องกันการ กระทบกระแทกที่จะแตกหักพังได้อย่างเช่นของ คนเรานะครับอย่างปอดนี่อยู่ก็อยู่ข้างใน อกเราก็จะมีกระดูกซี่โครง ออกมาป้องกันอันตรายไว้นะครับเพื่อให้ปอดเรานั้นไม่เป็นอะไรง่ายๆนะครับ นี้ เรามาดูในเรื่องเปรียบเทียบระหว่างสิ่งมีชีวิตในน้ำกับสิ่งมีชีวิตบนบกนะครับ ไอ้สองตัวเอาเรียกง่ายๆสัตว์น้ำกับสัตว์บกแล้วกันนะครับ อะไรที่ทำให้เขาต่างกัน สิ่งที่เป็นปัจจัยต่างกันก็คือน้ำนะครับน้ำหรือ H2O H2O นะครับนี่คือเป็นปัจจัยหลักแน่นอนอยู่ในน้ำก็ มีน้ำมากกว่าอยู่บนบกก็มีน้ำน้อยกว่ามีโอกาส นี้เราจะเปรียบเทียบดูคร่าวๆนะครับดูว่ามันจะต่างกันอย่างไร อันดับแรกคือความชุ่มชื้น ใครจะชุ่มชื้นมากกว่าล่ะสัตว์น้ำหรือสัตว์บก โอเคคงไม่มีใครตอบผิดเนาะสัตว์น้ำชุ่มชื้นมากกว่านะครับเขาก็อยู่ในน้ำเขาชุ่มชื้นตลอดเวลาเลย ส่วนสัตว์บก แล้วสัตว์บกก็แน่นอนเขาก็ มีโอกาสที่จะสูญเสียน้ำได้ง่ายเขาก็มักจะเอาอวัยวะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สเข้าไปอยู่ในร่างกายนะครับหรือมีอะไรปิดไว้เพื่อให้สูญเสีย ความชุ่มชื้นได้น้อยลงเนาะเมื่อเขาเจอตรงนี้ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของปริมาณแก๊สออกซิเจนล่ะ ว่าพวกสัตว์ที่อยู่บนบกกับในน้ำใครจะได้เปรียบกว่า ใครจะได้เปรียบกว่าสัตว์บกนะครับสัตว์บกได้เปรียบกว่าเพราะในบรรยากาศก็จะมีแก๊สออกซิเจนอยู่เยอะส่วนในน้ำเนี่ยแก๊สออกซิเจนก็จะละลายในน้ำได้น้อยกว่า ที่อยู่ในบรรยากาศนะครับยิ่งถ้า น้ำอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยยิ่งละลายออกซิเจนได้น้อยลงนะครับถือว่าเป็นน้ำที่ไม่ดี มันจะมีผลกระทบกับสัตว์น้ำเคยได้ยินข่าวไหมกรณีถ้าช่วงอากาศแบบร้อนจัดๆนะมักจะมีปลา พวกที่เลี้ยงปลานอกตายเนาะพวกเลี้ยงปลากระชังเนี่ยปลามักจะนอกตายเพราะว่าแก๊สออกซิเจนก็จะละลายได้น้อยลง พวกปลาก็จะขาดออกซิเจนก็ตายได้ง่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวัง ในสิ่งเหล่านี้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงปลา ทีนี้เรามาดูซิ ว่าโครงสร้างแลกเปลี่ยนแก๊ส ในสิ่งมีชีวิต ต่างๆนะครับใน สิ่งมีชีวิตต่างๆแล้วก็วิธีการของเขาเนี่ย เขาใช้ยังไงเอาครูตังขอแยกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะหนึ่ง อันพวกที่ไม่มีอวัยวะเฉพาะนะครับไม่มีโครงสร้างเฉพาะสำหรับแลกเปลี่ยนแก๊สฉะนั้นเขาจะใช้วิธีอะไรล่ะถ้าไม่มีโครงสร้างเฉพาะเขาก็จะใช้วิธีง่ายๆก็คือวิธีการแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงนะครับก็จะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงเข้าไปเลยซึ่งใครบ้างล่ะที่ใช้วิธีแบบนี้ แน่นอนอันดับแรกก็พวกสัตว์เซลล์เดียวหรือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนอกจากนั้นก็สัตว์ที่ เป็นพวกกลุ่มสัตว์ชั้นต่ำนะครับสัตว์ชั้นต่ำมากๆก็มีฟองน้ำไฮดราพนาเรียไซเดนดิน นั้นก็จำไว้เลยนะครับไม่มีอวัยวะเฉพาะก็จะมี พวกเซลล์เดียวฟองน้ำไฮดราพนาเรียไส้เดือนดินนะครับนี่ก็คือเขาก็จะใช้วิธีแพร่ โดยตรงนะครับภาพนี้ภาพอะไรเอ่ยพารามีเซียมนะครับพารามีเซียมเป็น สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับฉะนั้นเซลล์เดียวทั้งตัวในภาพนี้คือ1เซลล์นะครับคือ1เซลล์เลยฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการแพร่ง่ายๆเลย ก็คือออกซิเจนก็แพร่จากข้างนอกผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปส่วนคาร์บอนไดออกไซด์เขาก็แพร่จากเซลล์ของเขาออกข้างนอกง่ายๆต่อไปก็เป็นสัตว์ตัวนี้ก็คือฟองน้ำนะครับฟองน้ำเนี่ยเป็นสัตว์ชั้นต่ำสุดเลยนะครับ เป็นสัตว์น้ำนะครับเขาก็จะ มีเนื้อเยื่อหลวมๆเซลล์จัดกันหลวมๆนะครับฉะนั้นนักชีวะบางคนก็เรียกว่าไม่มีเนื้อเยื่อไม่มีเนื้อเยื่อแท้จริงหรือเรียกเนื้อเยื่อเทียม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันหลวมๆแก๊สก็ เคลื่อนแพร่เข้าง่ายนอกจากนั้นล่ะเขาอยู่ในน้ำน้ำไหลเข้าทั้งข้างนอกตัวในตัวง่ายยิ่งช่วยให้การ แพร่แลกเปลี่ยนแก๊สง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ต่อไปเอามา2ตัวนะครับตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือไฮดรานะครับไฮดราส่วนตัวที่อยู่ทางขวามือของเราคือพานาเรียไฮดรามีเนื้อเยื่อ2ชั้น พานาเรียเนื้อเยื่อ3ชั้นนะครับไฮดราเนี่ยตัวกลมๆเนื้อเยื่อ2ชั้นอยู่ในน้ำก็การแพร่ก็ยังไม่ยากนะครับใช้การแพร่เลยน้ำยังเข้าข้างในได้ด้วย แพร่ง่ายนะครับก็ใช้การแพร่เหมือนเดิม ส่วนไอตัวพานาเรียมีเนื้อเยื่อเพิ่มเข้ามาเป็น3ชั้นหนาขึ้นแต่ตัวแบนนะครับพื้นที่ของเขาก็ยัง ไหวยังไหวใช้การแพร่อยู่เอ้ายังเหลือใครอีกล่ะทีนี้ ไส้เดือนดินอ้าวไส้เดือนดินไส้เดือนดิน ไหวไหมไส้เดือนดินเหมือนไหมเมื่อกี้เหมือนกับพวกพานาเรียไหมเขาตัวกลมนะครับตัวกลมใหญ่ เขาก็แล้วก็ลักษณะเป็นค่อนข้างจะเป็นสัตว์บกด้วย ก็ยังใช้วิธีการแพร่นะแต่ว่ามันจะพอไหมนั่นละนี่แหละคือตัวปัญหาเขาก็ยังมักจะถามว่าเอ้า แล้วไอ้ไส้เดือนดินเนี่ยมันใช้การ แลกเปลี่ยนแก๊สเหมือนกับพานาเรียไหม เนื้อเยื่อ3ชั้นเหมือนกันแต่ว่าตัวกลมใหญ่กว่านะ นี่เดี๋ยวมีดูภาพเปรียบเทียบครับ ภาพด้านซ้ายมือเห็นไหมพานาเรียก็ เป็นตัวแบนครับฉะนั้นพื้นที่ในการลำเลียงแก๊สก็จะมีพื้นที่ระยะสั้นกว่าฉะนั้นก็ ไม่มีปัญหา ส่วนด้านขวามือไส้เดือนดินนะครับ พื้นที่ของเขาก็จะ ยาวขึ้นไปอีกด้วยความที่ตัวกลมทำให้ระยะทางในการแพร่ มันไกลมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยถ้าจะอาศัยการแพร่อย่างเดียวก็คงจะไม่พอนะครับฉะนั้นเขาก็เลยใช้ ระบบเลือดมาช่วยนะครับเอาเลือดมาลำเลียงต่อ เพื่อไปยังเซลล์เป้าหมายได้ทั่วถึงนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีแก้ปัญหาของเขานะครับ เขาก็รู้ว่าเขาเจอปัญหาอย่างนี้เขาก็แก้ปัญหาอย่างนี้เห็นไหมเขาเก่งจังเลยเนาะเก่งจังเลย ทีนี้มาดูที่ พวกที่มีโครงสร้างเฉพาะในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับในการเรียนเมื่อโครงสร้างเฉพาะหลักในการเรียนก็คือจำอย่างแรกเลยก็คือจำว่ามันชื่ออะไร เพราะมันมีไม่กี่อันหรอกเราต้องจำให้ได้ครับมันถึงจะสอบได้จำไม่ได้ว่ามีอวัยวะชื่ออะไรบ้างพบในสัตว์อะไรบ้าง นี่ จากนั้นเนี่ยก็ลองเดาที่หนึ่งคือเหงือกนะครับเหงือกหรือเกียวนะครับ สองก็ระบบท่อลมหรือระบบเพลเคียนะครับ สามปอดแผง หรือ lung book นะครับแล้วก็สี่ก็คือ respiratory tree นะครับ respiratory tree แล้วก็ปอดนะครับปอดก็คือ lung เรียนคิดว่าของเราอะไรเอ่ย1 2 3 4 5 5นะครับ5นะครับของเราปอดนะคงไม่ใช้เหงือกนะครับ เราไม่ใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับเราต้องเป็นปอดนะครับ ทีนี้มาดูแต่ละตัวซิ เหงือก gill นะ G I L L นะครับเหงือกจะต้อง เป็นลักษณะก็คือต้องเป็นเส้นเล็กๆมากมายเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวเขาวางเป็นแผงนะครับเป็นแผงที่เรียกว่าแผงเหงือกนอกจากนั้นก็ใช้ระบบเลือด ช่วยนะครับก็จะระบบเลือดก็จะมาล้อมรอบมาหุ้มของเหงือกนะครับเพื่อให้เอาไปแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ ทีนี้เหงือก มีความรู้เพิ่มเติมหลายคนไม่รู้ก็คือประเภทเหงือกนะครับประเภทเหงือกเราจะใช้ อาจจะใช้ตำแหน่งนะครับเป็นเกณฑ์ในการแบ่งก็จะมีเหงือกภายนอก external gill นะครับแล้วก็เหงือกภายใน internal gill นะครับ external gill internal gill นะครับ ทำยังไง x ออกนะ x ออกนอกนะครับ in เข้าในนะครับฉะนั้นก็จำให้ได้นะครับ สำหรับเหงือกที่เป็นเหงือกภายนอกเนี่ยก็จะเป็นพวกส่วนใหญ่จะพบในตัวอ่อนของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็คิดถึงอะไรนะ กบเขียดอึ่งอ่างคางคกเนาะนอกจากนั้นก็มีตัวอ่อนของแมลงในน้ำนะครับที่มีตัวนี้และอีกชื่อหนึ่งที่ชื่อเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นก็คือไส้เดือนทะเลนะครับเขามีไส้เดือนทะเลด้วยนะอย่างนั้นก็จะเป็นเหงือกภายนอก ส่วนเหงือกภายในอันนี้ชัดเจนอันนี้เรารู้ดีก็คือพวกปลาแล้วก็เพื่อนของเขาก็พวกหอยปูกุ้งปู ปลานะครับก็คือปลาและเพื่อนผองของเขานั่นแหละนะครับ ทีนี้ภาพนี้ภาพอะไรเอ่ยอันนี้เห็นไหม ก็คือ external instead of tadpole นะครับ tadpole แปลว่าลูกออสนะครับหรือภาษาอีสานเรียกว่าฮวกเนาะฮวก นั้นมันก็จะมีเหงือกเป็น external gill ยื่นมาข้างนอกนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือ ปลานะครับปลาก็เป็นเหงือกภายในจากภาพนี้ก็เป็นการทดลองก็ตัด เหงือกมันอยู่ข้างในนะครับเขาก็จะมีกระดูกปิด หุ้มเหงือกอยู่เราก็ต้องมีการตัดกระดูกออกมาถึงจะเห็น ตัวเหงือกข้างในเป็นแผงๆนะครับเป็นแผงๆเป็นเส้นๆเยอะๆเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวนะครับ ทีนี้ข้อสังเกตอันนี้ไม่ใช่ความรู้ชีวะโดยตรงแต่ว่าถือเอารู้ไว้ใช่ว่าเนาะ จะสังเกตว่าเหงือกปลาพูดไปเมื่อกี้ปลามีเหงือก นะคนก็มีเหงือกเหมือนกันไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะครับ ปลาเป็นเหงือก ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่ากิลนะครับใช้แลกเปลี่ยนแก๊สส่วนคนเรามีเหงือกเนี่ยเหงือกเนี่ย เหงือก ไอ้ที่หุ้มไอ้ตัวรากฟันเนี่ยเหงือกเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า gum นะครับ gum G U W G U M นะครับ gum เหงือกคนส่วนปลา เหงือก gill นะครับคนละอันเหงือกคนแลกเปลี่ยนแก๊สไม่ได้นะครับอย่างภาษาอังกฤษแต่ว่าคนไทยไม่รู้เหมือนกันนะคนไทยทำไม เรียกเหงือกเหมือนกันก็ไม่รู้นะครับแต่ฝรั่งเขาใช้คนละคำ ต่อไประบบท่อลมหรือระบบไทรเกียนะครับพบในพวกแมลงนะครับจำไว้ดีๆพบในพวกแมลงแมลงเป็นอาร์ทรโพดพวกหนึ่งเป็นพวกสัตว์ ขาคอปล้องนะครับ เขาก็จะมีนี่อย่างภาพตัวนี้นะครับภาพตัวนี้ก็ เขาก็จะมี ระบบท่อลมเขาก็จะมีทั้งรูที่ลมเข้าเรียกว่าหรือว่าช่องหายใจรูหายใจนะครับภาษาอังกฤษก็รู spiracle นะครับลำเลียงไปตามท่อลมหรือไตรเกียแล้วก็ มีการเอาไป ถึง ท่อลมฝอยไปสัมผัสกับเซลล์ได้โดยตรงนอกจากนั้นก็มีแถมมีถุงลมนะครับถุงลมด้วยสำหรับแมลงที่บินได้ก็จะมีถุงลมด้วยนะครับถุงลม air sac เนี่ยนะครับ นักเรียนว่าแมลงมี ระบบเลือดไหมเอ่ย มีเนาะแล้วระบบเลือดใช้ แลกเปลี่ยนแก๊สไหมไม่ได้ใช้นะตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับแมลงมีระบบเลือดแต่ไม่ได้ใช้ระบบเลือด ไว้แลกเปลี่ยนแก๊สไม่ได้ใช้ระบบเลือดหายใจนะ แต่ใช้เดินดินนะใช้ระบบเลือดหายใจใช้ระบบเลือดแลกเปลี่ยนแก๊สแต่แมลงไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าอย่างพวกปลาพวกคนเราเนี่ยมีระบบเลือดใช้เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับใช้เกี่ยวกับการหายใจแต่แมลงมีระบบเลือดแต่ไม่ได้ใช้เพราะเขาใช้ระบบท่อลมเดินไปจนถึงเซลล์สัมผัสกับเซลล์สัมผัสกับเนื้อเยื่อสัมผัสกับเซลล์ก็โดยตรงนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ระบบเลือดเพื่อหายใจเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ ต่อไปปอดแผง ปอดแผงคือคำภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษก็คือ lung book หรือบางทีก็บางตำราก็ใช้คำว่า โอ้โห เดี๋ยวนะภาษาอังกฤษครูพิมพ์ผิด lung book หรือ book lung นะครับสลับกันก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ทั้งสองคำส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่า lung book นั่นแหละ มันก็คล้ายๆปอด มากกว่านะครับ ที่จริง แล้วพบในอะไรล่ะพบในแมงมุมนะครับแมงมุมแมงนะแมงมุมก็อยู่ใน arthropod เป็นสัตว์ขอคอโป้งเหมือนกับแมลงนะครับใกล้ชิดกันมากนะแต่อวัยวะในการแลกเปลี่ยนแก๊สไม่เหมือนกันนะเขาไม่ได้เป็นระบบท่อลมนะเขาไม่ได้มีรูหายใจไม่ได้มีรู spiracle ไม่ได้มีไตเกียร์ไม่ได้มี พวก นั่นแหละไม่ได้มีพวกระบบท่อลมของเขานะไม่ได้มี เขาใช้ lung book หรือปอดแผงนะครับแมงมุมนะต่างกันนะครับ แต่แปลกนะหนังสือแบบเรียนม.ปลายสสวทของหลักสูตร60เนี่ยไม่เอามาพูดแฮะ มันไม่เหมือนกันนะ นี่ดูภาพเนี่ยดูภาพเห็นเลยนะครับก็จะเป็นปอดแผงหรือ lung book ก็จะเป็น ชั้นๆเหมือนของฝรั่งคงมองว่ามันเหมือนหนังสือมั้งของหนังสือถึงเรียกว่า book นะ ถ้าจะแปลตรงๆก็น่าจะปอดหนังสือหรือเปล่า นั่นแหละครับก็คือเขา ฝรั่งนะมุมมองฝรั่งเนาะ เนี่ยภาพนี้มาจากหนังสือ แบบเรียนม.ปลายของสสวทนะครับปี60ไม่มีแต่ปี44มีนะนี่เล่มนี้หลักสูตร44ทำไมไม่พูดถึงมันออกข้อสอบนะมันก็จะเป็นตรงรูนะมันไม่เหมือนกันเนาะ ต่อไป respiratory tree นะครับหรือ respiratory tree นะครับแล้วแต่สำเนียงนะครับก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ respiratory tree tree ก็แปลว่าต้นไม้ใช่ไหมล่ะ respiratory ก็เกี่ยวกับระบบหายใจก็จะเป็นท่อยาวๆแล้วก็ต่อในร่างกายของเขาออกไปท้ายสุดไปจงช่องขับถ่ายของเขาลักษณะของมันก็จะคล้ายกับ ต้นไม้กิ่งไม้นะครับพบในปลิงทะเล ปลิงทะเลก็เป็น สัตว์ที่สัตว์ทะเลนะครับอยู่ใกล้ วิทยาการมาใกล้กับมนุษย์แล้วนะครับถือว่าใกล้กับมนุษย์แล้ว แต่ว่า หนังสือเรียนม.ปลายถ้าเป็นแบบเรียนยังไม่พูดถึงนะครับแต่ว่าหนังสือคู่มือนักเรียนม.ปลายมีนะแล้วก็สอบด้วยนะ ก็จะเป็นต้องพูดถึงไม่เอ่ยแหละมันไม่เหมือนเพื่อนนะปลิงทะเลเนี่ยเป็นอาหาร เราราคาแพงนะครับสำหรับ ภัตตาคารนะครับกินได้นะเป็นของมีราคานะครับดังนั้นน่าจะรู้จักเขาหน่อย เนี่ยภาพวาดแสดงโครงสร้างของเขานะครับก็จะมี respiratory tree หรือ เนี่ยตัวเนี้ยที่ลักษณะโครงสร้างคล้ายๆกับ ไอ้ต้นไม้กิ่งไม้นะครับ ทีนี้แล้วก็อันสุดท้ายอะไรเอ่ย ปอดนะครับปอดหรือลังนะครับ นี่แหละพวกเราก็จะอยู่ตรงกลุ่มนี้เองนะครับปอด ทีนี้ปอดเนี่ยก็จะเป็นอวัยวะ สำหรับสัตว์บกนะครับปอดสำหรับสัตว์บกส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโครงสร้างข้างในนะครับเพื่อจะ ไม่ให้สูญเสียความชื้นได้ง่ายสัตว์บกก็จะเริ่มต้นจากอะไรล่ะถ้าเป็นพวกกระดูกสันหลัง ก็จะเริ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็พวกกบเขียดอึ่งอ่างคางคกเนาะสัตว์เลื้อยคลาน พวก งูพวก เลื้อยคลานกับเต่าจระเข้อะไรสัตว์ปีกนะครับสัตว์ปีกนี่คงรู้นก พวกไก่เป็ด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับก็เห็นเยอะนะพวกช้างม้าวัวควายนะคนเราด้วยนะเนี่ยคือพวกนี้จะใช้ปอด ความรู้แถมก็มาอีกนะพวกไม่มีกระดูกสันหลังนะแต่เขาก็มีปอดก็คือหอยบก เช่นหอยทากอย่างเงี้ย พวกนี้ใช้ปอดนะ แต่เมื่อผ่านมาเมื่อกี้เห็นไหมหอยถ้าเป็นหอยเฉยๆนะเขาใช้เหงือกนะเพราะเขาอยู่ในน้ำนะแต่ถ้าเป็นหอยบกพวกนี้ใช้ปอดนะ แล้วมีตัวแถมความรู้อีกตัวนึงก็คือปลามีปอด lungfish นะครับหรือบางทีก็แปลว่า lung ก็เรียกว่าปลาปอด ไอตัวนี้ทำไมเขาต้องมีปอดปลาเขาเป็นสัตว์โบราณนะครับเป็น living fossil นะเป็นสัตว์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณเลยฉะนั้นเขาจะเป็นช่วงที่วิวัฒนาการจากเหงือกเป็นปอดฉะนั้นเขาก็เลยมีปอดนะครับ เป็นสัตว์โบราณชนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ปอด สิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับปอดนะครับ ปอดเป็นโครงสร้างแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับก็จะมีแน่นอนเขาก็ต้องมีโครงสร้างที่จะแลกเปลี่ยนแก๊สเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวที่อยู่ภายในของเขา ตัวที่เราต้องจำเลยนะครับคือคำว่า alveolus นะครับ alveolus alveolus นี่เป็นคำเอกพจน์นะครับถ้าเป็นพหูพจน์คือคำว่า alveoli นะครับ alveolus เอกพจน์ alveoli พหูพจน์นะครับเป็นลักษณะของภาษาอังกฤษหรือภาษาทางยุโรปเขาจะมีคำเอกพจน์พหูพจน์ซึ่งภาษาไทยไม่มีงั้นภาษาไทยก็มักจะทับศัพท์ โดยส่วนใหญ่ก็จะทับศัพท์ว่า alveolus คำเดียวก็มีเพื่อให้เข้าใจง่ายแต่ก็มีหลายตำราเขาก็จะบางทีทั้งทับศัพท์ทั้งสองอันนั่นแหละ ถือว่าก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่านะครับไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้วนะครับเราก็ให้รู้ว่าถ้าเป็น alveolus alveoli ก็เป็นพหูพจน์ของ alveolus alveolus ส่วนใหญ่แล้วครูชอบคำทับศัพท์นะครับ แล้วก็มีการใช้ทับศัพท์เยอะมากกว่าแต่ก็มีการแปลนะครับแปลว่า ถุงลม ถุงลมนะครับ อันนี้ จริงๆกูก็ไม่ค่อยชอบคำแปลนี้หรอก เดี๋ยวมันจะมีปัญหาบางอย่างที่เดี๋ยวค่อยพูดคุยกันทีหลังนะครับแต่ว่าถุงลมเนี่ยเห็นไหม เราก็จะได้ยินเกี่ยวกับ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องอย่างโรคถุงลมป่องพองก็คือไอ้ถุงลมตัวนี้นะ เนี่ยถุงลมป่องพองเกิดจากอะไรสูบบุหรี่ใช่ไหมถุงลมป่องพองหรือข่าวโอ้มันมีข่าวเนี่ยยังไม่ว่าจะบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่อะไรบุหรี่ไฟฟ้านะใช่พอร์ตไหมที่เป็นเด็ก มีข่าว ว่าเด็ก เนี่ยเด็กป.6 นะดูดบุหรี่ตอนป.4 จนปอดแทบจะไม่เหลือเนี่ยอันนี้ไหมเพราะพื้นที่ผิวมันหายไป พื้นที่ผิว ก็คือถุงอัลเวโอลัสมันมีการพังไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อ ภายในปอดของเราเนี่ยมี ถุงอัลเวโอลัสเนี่ยอยู่ประมาณ300 ล้านถุงโห เยอะมากนะปอดเราเนี่ยแค่แต่ว่ามีถุงตั้ง300 ล้านถุง โดยแต่ละถุงนี่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ประมาณ 0.25 มิลลิเมตรถ้าเราเอามา คิดเป็นพื้นที่ คิดเป็นพื้นที่ 0.25 คูณกับ 300 ก็ประมาณ 75 75 เนาะ75 เดี๋ยวค่อยไป 75 ล้านเนาะก็เรา ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องคิดเป็นรูปทรงกลมเนาะเดี๋ยวเราค่อย แต่ที่แน่ๆคือเยอะมากนะใช่ไหมพื้นที่ ปอดเราที่เราดูเห็นเล็กๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย มีถุงเยอะมากฉะนั้นเขาก็ มีพื้นที่แลกเปลี่ยนแก๊สได้เยอะมากถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้ประสิทธิภาพ ของปอดเราทำงานได้ดีนะครับ นี่เป็นภาพเปรียบเทียบให้เห็น ลักษณะของปอดของสัตว์ตั้งแต่สัตว์ พวกที่วิวัฒนาการต่ำนะอย่างภาพ บนซ้ายซาลามันเดอร์นะครับแล้วซาลามันเดอร์ก็คือซาลามันเดอร์ก็เป็น สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมันพวกนึงนะครับเห็นไหมก็จะเป็น ยังเป็นตัวยาวๆอย่างพื้นที่แลกเปลี่ยนแก๊สก็ยังน้อยอยู่ ขยับมาบนกลาง frog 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 ก็คือกบ เก่งมากเลย frog กบ ก็จะเห็นว่ามีตัวยื่นๆเข้ามาในปอดเขามีก็คือเพิ่มพื้นที่ผิว ถัดมาด้าน ขวามือ toad lung toad lung ไหนไหมก็ขยับขึ้นมา ก็เป็นพวก เริ่มเบี้ยการมากขึ้นไปอีกไหม toad lung เนาะ แล้วก็อยู่ด้านล่างอะไรเล็บอ๋อนั่นด้านล่างล่างซ้าย reptile lung เห็นไหมวิทยาการเยอะขึ้นมาอีก reptile lung reptile lung ก็เป็น reptile ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานครับ ก็คือสัตว์เลื้อยคลานอย่างพวกด้านบนนะไอ้สามตัวนั่นก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะก็คือตามวิวัฒนาการ พอมาอันตัวด้านล่างก็เล็บทายก็สัตว์ เลื้อยคลานก็จะยิ่งเห็นมีแตกริ้วๆเยอะขึ้นไปอีกก็คือพื้นที่ผิวจะเยอะขึ้นและ ล่างขวามือเนี่ยก็เป็น ปอดนกนะครับปอดนกก็จะยิ่งมีเยอะแถมยังมีตัวพิเศษตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือต่อจากปอดออกไปอีกก็คือ air sac อันนี้เดี๋ยว เราทำความเข้าใจ air sac ก็แปลเป็นไทยก็ถุงลมนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยดูอีกทีนึงนะครับเห็นว่า ลักษณะของการเพิ่มอวัยวะเพิ่มพื้นที่ผิวของเขาก็จะเยอะขึ้นตามวิวัฒนาการของเขานะครับ ทีนี้ อันนี้คือปอดของคนนะปอดของคนก็จะมีอยู่สองข้างปอดของคนมีอยู่สองข้างแล้วก็จะมีการแตกแขนงไปเยอะ เยอะเลยแตกเป็นกิ่งไม้จนเยอะจนเล็กจนเรามองไม่เห็นจนสุดท้ายเห็นไหมเราก็จะขยายภาพออกมา แล้วก็ภาพเห็นว่าเป็นถุงกลมๆเล็กๆอยู่ข้างใน นี่คืออัลวีโอไลเยอะมากเลยนะครับเป็นก้อนกลมๆแล้วก็จะมีเส้นเลือด หรือหลอดเลือดนะครับก็คือเลือดดำเลือดแดงนะครับที่ จะเคลื่อนมาห่อหุ้มเนาะ แล้วก็เห็นไหมคอขยายมาเห็นชัดๆเห็นไหมสังเกตนะครับ สังเกตว่า ถ้า ตัวเห็นไหมจะมีเลือดแดง เลือดแดงก็คือเลือดที่รับแก๊สออกซิเจนจากถุงอัลเวโอลัสไปนะครับส่วนเลือดดำเนาะเลือดดำภาพอาจจะเป็นสีน้ำเงิน ก็คือตัวที่มีคาร์บอนไดออกไซด์มากครับถ้าผ่าเข้าไปอยู่ดู ในถุงอัลเวโอลัสเนี่ย คือเราถุงอัลเวโอลัสเราเนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะเพราะมันเล็กมากนะครับต้องขยายด้วยอุปกรณ์ขยายก็จะมี ช่องในถุงเยอะเลยเนี่ยนะครับถือว่าเล็กมาก ที่ออกซิเจนเมื่อเราหายใจเข้าไปจนเข้าไปในปอด ออกซิเจนเราก็จะเข้าไปอยู่ในถุงอัลเวโอลัสนี่แหละแล้วก็จะปล่อยออกซิเจนเข้าไปใน เส้นเลือดหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดกลายเป็นสีแดงนะครับก็ขนลำเลียงไปยังเซลล์ ที่เราต้องการแล้วก็เซลล์ต่างๆของเราก็ขนเอา แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คืนมาเนี่ยมา หุ้มใส่ตรง ถุงลมอัลเวโอลัสเนี่ยก็ เข้าไปแล้วก็หายใจออกนะครับนี่ก็คือโครงสร้างสำหรับหายใจที่เราควรจะจำได้ความรู้อะไรเยอะไหมเอ่ยนะครับไว้เจอกันคราวหน้านะครับขอบคุณครับ